บัดนี้วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบสี่ ที่ข้าพเจ้า นายธนพัฒน์ พริษฐ์สิทธางกูล ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธลาวิสเมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคสัพเพวะภูตาสุมาณาภวันตุอโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธา มานุสิยาปชายะทิวาจารโตจะหิรันติเยภริง ตัสมาหิเนราคาถาอัปปมัตตายังกินจิวิตังอัทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปะนีตัง นะโนสัมมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขะยังวิราคังอมตังปะนีตังยะทัชฌคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปาริวันนะยีสุจิงสมาธิมานัตตริ นันตริกัญญามาหุสมาธินานเตนะสมโมนะวิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสานัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหารัตถามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะทินทักขีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวเตปิอสัมภกัมปิโย ตัทุปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานินิพพาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเท สิตานิกินจาปิเตโหนติ ภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยสุธัมมาชาหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจะหูตะ จะตูหะปะเยหิจาวิปมุตโตชาจาภินะพิธานานิอาภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกิงจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโพโส ตัสสะปฏิชทายะอภปตาติทปทัสสวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วานะปะคุมเพยะทาปุสิตะเกคิมหานามาเส ปะทะมัสมิงคิมเหตะทุปะมังธัมมะวรังอเทสยินิพพานะคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเท รัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโรวะรัญญูวะระโทวะราหะโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาปิชาอวิรุณหิสันธานิปันติทีรา ยะทายัมปะทีโพอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสัมมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังพุทธังนามัสสามาสุวัติโหตุ ยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังธัมมังนามัสสามาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังสังฆังนามัสสามาสุวัติโหตุสิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ขยายังวิหารติขยาสีเสสัทธิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ โสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตัง อาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตัง ชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ขานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานะวิญญาณังอาทิตัง คานาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตาราสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตัง อาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ กายโยอาทิตโตโผฏฐาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง กายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง มโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปิ นิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปิ นิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติคานาสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติ คานาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปิ นิพพินทติรัสเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโพธเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติ กายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติ ยัมธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพัมหมจริยังกตังกะ กะตังกะระณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิธามโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปะนะเวยากรณสมิง พัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายาอาสะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานายิทังรูปังอาปาทายาสังวัตเตยะระเพทาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจักโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายาสังวัตตินะจารปติรูเปเอวังเมรูปัง โหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติ เวทนานัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานายิทังเวทนาอาพาทายา สังวัตเตยะระเพทาจาเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยาสมาจักโคภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตตินะจารปติเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานายิทังสัญญาอาพาทายาสังวัตเตยะ ลัพเพตาจะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติยสมาจักโคภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายาสังวัตตินะจารปติ สัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสังสุ นะยิทังสังขาราอาพาทายาสังวัตยุงระเพทาจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจักโคภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายาสังวัตตันตินาจารปฏิสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขาราเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาเวสานะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะระเพถาจาวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยาสมาจโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินาจาลภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกิงมัญญาถาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปารินามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปารินามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถาภิกขเวสังขารานิจจา วาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอวังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตาปัจจุปันนังอัจจตังวาปหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปัง เนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตัง สัมมัปปัญญายทัตถพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตาปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทธาวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายันทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพังยากาติสัญญาอตีตานาคตาปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทธาวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายันทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะ เนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตปัง ทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายัน เยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทธาวา โอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมิ นะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพินทติ เวทนายปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติ วิญญาตวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิรสติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิง วิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพัมหมจริยังกตังการณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิธามโวจะภควาอัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปะนะเวยาการณสมิงพัญญมาเนปัญ ปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ